สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวพัชราคงวัฒโนนะคะ จบมาจากโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมค่ะ สายวิทย์คณิตเกรดเฉลี่ยรวม 2.96 ค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ได้มาเยี่ยมวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามของเรา
รู้สึกก็ดีเลยค่ะคุณครูทุกคนก็รู้สึกอบอุ่นดี น่ารักดีค่ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรที่วิทยาลัยของเราคะ
วันนี้นะคะมารับ iPad mini ค่ะ ที่อาจารย์ได้นัดมารับไว้ค่ะ
เพราะอะไรถึงได้รับ iPad mini คะ
คือว่าจ่ายค่าธรรมเนียม แล้วก็จ่ายค่าเทอมที่นี่ครบหมดเลยค่ะ
ที่เลือกเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะคะ น้องพัชรัตน์มีเหตุผลอะไรบ้าง ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
ก็อย่างแรกเลยนะคะก็ใกล้บ้านและอย่างที่สองเนี่ยก็คือว่าได้เปิดดูในเว็บไซต์ของวิทยาลัยนี้นะคะก็คือว่า ไม่ได้แค่สอนแค่ทฤษฎีอย่างเดียวค่ะคือสอนในแนวของปฏิบัติด้วยค่ะก็จะทำให้เราได้รู้กันจริงๆเลยค่ะ
ด้วยเหตุผลที่ใกล้บ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกอะไรอีกไหมคะ
ก็ไม่ได้บอกอะไรค่ะท่านบอกว่าใกล้บ้านดีคือท่านเป็นห่วงอยากให้มาเรียนที่นี่ด้วยค่ะแล้วหนูก็อยากจะเรียนที่นี่ด้วยค่ะ
มีอะไรฝากบอกเพื่อนๆไหมคะ นอกจากว่าลงทะเบียนเรียนแล้วก็ได้รับ iPad mini แล้ว สถานที่เป็นยังไงหนูได้สัมผัสแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดูแบบอบอุ่นดีนะคะไม่กว้างเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปค่ะสถานที่ก็น่าเรียนดีค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะใครอยากมาเรียนก็มาลงทะเบียนเรียนได้เลยค่ะ
ก็ขณะนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามของเรานะคะ ก็ยังมี iPad mini นะคะสำหรับ ต้อนรับน้องๆที่มีความสนใจที่จะเรียนในระดับปริญญาตรีนะคะ แล้วก็ยังเปิดรับสมัครทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกอยู่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ